ห่างแค่เพียงเอื้อมมือแต่มันก็แสนไกล ยิ่งเธอเป็นมือทำไมมันเมาอย่างนี้ ทำที นักร้องไม่เป็น ทำไมมันเมาอย่างนั้น
เออเออเออ
ใช่ไหม
ไปเต้นบนเวทีเต้นบนเวที
เอ๊ะร้องก่อนนะก็เห็นจะร้องตาม
ขึ้นไปบนเลยอินเตอร์ขึ้นไปอินเตอร์ขึ้นไป
เป็นลูกชาวนา พ่อแม่ทำงานมาแต่น้อยยกหัวยายเป็นเบาประจำในซอยอีพอไทยนา ตรงมาปีนี้ถึงแม่น้อง
ฉีดยาฟ้าเนี่ย
สวัสดีทุกคนเลยนะคะตอนนี้งานวันเด็กก็จะได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเกมกันค่ะ
เดี๋ยวก่อน
เกมเราก็มีทั้งหมดสี่เกมนะคะหนึ่งเก้าอี้ดนตรีสองเกมปิดตาตีหม้อสามเกมส่งลูกโป่งและสี่เกมจับฉลากเราก็จะมาเริ่มที่เกมแรกก่อนเลยนะคะเกมแรกก็คือเกมเก้าอี้ดนตรีนั่นเอง
เอ๊
ขอเชิญผู้เล่นนะคะ
อาเชิญผู้เล่นมา
เอายังเริ่มยังเริ่มยังพิธีกร
วันเดือนสอง
วันไหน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 
ยัง ยังไม่ได้หยุดยังไม่หยุดนะ ยังไม่หยุดยังไม่หยุด ยังไม่ได้หยุดยังไม่ได้หยุด ยังไม่หยุดยังไม่ได้หยุด
ใครออกไอ้อ้วนออกบายบายบายลูกบายบาย
ต่อไปพิธีกรอยากออกมากเลย ไป เดินตัวเออ
น้องหงออกน้องหงออก
บ๊ายบายเจ๊หงบ๊ายบาย
ออก
เจ๊หงบ๊ายบายเจ๊หงบ๊ายบายเจ๊หง
บ๊ายบายพี่หงออกเอาเก้าอี้ออกตัวหนึ่ง
ต่อไปนะคะ ฉันอยากออกบ้างอ่ะ
เอ๊ะ
อ่าเหลือสาม
เหนื่อยวะ
ยังค่ะ เขาถ่ายวิดีโอไว้ด้วย ยังค่ะยังค่ะยังค่ะ
เอ๊ะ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 
ค่ะ
ยังไม่ได้หยุดเลย
มาดูกันนะคะมีใครจะเป็นผู้ชนะ
ยังไม่ ค่ะยังยังค่ะ
เอ๊ะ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 
ยังค่ะ
เอ๊ะ
ยาย่าออกค่ะ ยังยังยัง
ยัง
น้องหงพูดสิลูกยังยังไม่
เอาลูก
ตอนนี้
ไปเลยค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ยัง
ยัง
น้อง
น้ำน้ำหน่อยน้ำน้ำ
น้อง ยังเขายังไม่ได้ปิด
ยัง น้ำน้ำหน่อย
เลย ยัง
ยังยังเอาหมุน
พี่
เดินเดิน
ว่าเลยว่าว่าเลยว่าเลย
เอารอบนี้เอาใหม่สองคนเอาใหม่พี่เบิ้ลอีกรอบ
บ๊ายบาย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 
หนูไม่ออก
ไม่เอาไม่เอา
เหลือตัวเดียวแล้ว
อีกแล้วแค่
ไหน
จะให้อันเดียวงกแก
ขี้เหนียวนะเนี่ยรางวัลเนี่ยขี้เหนียวมากเลย
งก
รางวัลอ่ะรางวัลอ่ะ
ตอนนี้เราจะได้มอบรางวัลให้แก่ผู้โชคดี
เฮ้ยเดี๋ยวตกอ่ะนั่งแบบนี้ตก มานั่งตรงนี้เถอะ เจอมานั่งตรงนี้เดี๋ยวดูคุณแม่ไปรับรางวัลเองคุณแม่ไปรับรางวัลเดี๋ยวเดี๋ยวดูคุณแม่ไปรับ
ตบมือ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 
ไปรับรางวัลแม่นะ
รางวัล เดี๋ยว
ไม่โดนฟันพิธีกร
เออเออไปรับรางวัลอ่ะไปรับรางวัลด้วย
อ้าว
ไม่เป็นไร
ก็แค่อธิบายว่าเอาผ้าไว้ทำอะไร
แค่อธิบายเฉย
ก็
ขึ้นไปบนเวที
เรานะคะก็จะใช้ผ้านี้ปิดตานะคะ แล้วก็
เอาผ้านี้ปิดตาน้องหงแล้วพี่บิวก็ตีน้องหง
ไม่ใช่ เรานะคะก็จะใช้ไม้นี้นะคะ ยืนอยู่ตรงนี้ปิดตา แล้วก็เดิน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  แล้วก็ตีแล้วก็ตี
เออ
ถ้าโดนนะคะก็จะได้รับรางวัลแต่ถ้าไม่โดนก็
ไม่ได้
ไม่ได้รางวัลนะคะ
อ่าแล้วตีได้กี่ครั้ง
ตีได้ครั้งเดียวค่ะ
คนละครั้งแบบนี้
ตีได้ครั้งเดียว แล้วจับเวลาไหมคะ
ไม่จับค่ะ
เริ่มต้นตรงไหน
อ่า
เริ่มตรงนี้นะคะ
แล้วแข่งกี่คน
ทุกคนบอกงี้
ทุกคนค่ะ
อ่า
เก่ง
เออ
อะไรจูพออ่าเดินไปเดินไป
อ่ะไป โอ๊ยโอ๊ย
ซ้ายหน่อยซ้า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 ยอีกซ้ายอีกซ้ายอีก
ตรงไปตรงไปตรงไป ตรงไป
ซ้ายอีกซ้ายอีก
ตรงไปตรงไป
ซ้ายอีก
ตรงไป ตรงไปตีเลยตีเลย
เอ๊
แข่งแม่ไป
เออ
มามารับ อ่ะตบมือ
เออ มีกล่องนะ
อ่ะ
กินไหม
เออเดี๋ยวป๊าป๊าก็ตีเดี๋ยวป๊าป๊าก็ตีกินอะไร
เลขห้าครับ
เฮ้ยก็เห็นอ่ะ
เห็นได้ไง
ใครวางเนี่ยฉันไม่ได้วางนะ
พิธีกร
เอายัง
เดินเดินเลยเดินเดินเดิน
เอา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 พี่บอลไม่ใช่ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง น้องพี่บอลพี่บอลมาแล้วพี่บอลตีพี่บอลเดินไปตรงไปเลยตรงไปเลย
ไป เอาตีเอาตีเลยเอาตี
น้อง
ตี
ตีตีเลยตีเลย
ตีเอตีดิตีลงพื้นดิ
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เอายังตียังตียัง
ตีตี
ตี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 เออตีตีเออตีตีเออ
เห็นด้วยเหรอ
ไม่เห็นไอ้น้องผม
ไม่โดนไม่ได้
กองวิ่ง
ได้แล้วได้ตีโดนนะเมื่อกี้
พี่บอลตีโดนนะผม
เธอถือกล่องเขาหนีเออปิดตาก่อน อ่ะไป
เดินมาอีกเดินมาเดินมา
อ่ะเดินไปเดินไปเดินไปเอายัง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 ตีตีตี
ตีเลยตีเลยโป๊ะ
เอ เอ
รับรางวัล ดูพี่หงนี่พี่หงตีนี่ไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ว่าดาดาดา
ไอเตอร์บอกเจ้นี่อยู่ตรงไหนกล่องอยู่ตรงไหนซ้ายหรือขวา
ตรงไหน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 
ซ้ายขวา
ดาดา
ตรงไป บอกเจ้แล้ว
ให้ตีครั้งเดียวให้ตีครั้งเดียว
ดาดาดา
ซ้าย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 
ตี
เอาตี
เลยตี
เอ้
ได้ยังเนี่ยอ่ะ
ยังไม่เอา
อาหมุน ไปแล้วพี่โอไปแล้วพี่โอไปแล้ว
ซ้ายซ้ายซ้าย
พี่โอไปแล้วพี่โอ
ซ้ายซ้ายบอกพี่โอมที่อยู่ตรงไหนกล่องอยู่ตรงไหน
รอบเดียว
ซ้ายซ้ายซ้าย
พี่โอมตีกล่องตี
ตีเลยซ้าย
ว้าย
บอกว่าซ้าย
พี่โอมตีไม่โดนนะ
ได้รางวัล
เกมต่อไป
อ่ะเกมต่อไปแล้ว
เกมส่งลูกโป่ง
ก็ต้องดีๆสิ
ไม่ต้องรีบ
เติมส่งให้แม่ เอาอีก ส่งให้แม่ ส่งให้แม่ส่งให้แม่
ไอ้เตอร์ส่ง ลูกโป่งอยู่ที่ใครคนนั้นออกนะ
เยอะเยอะนะ
ลูกโป่งอยู่ที่ใครคนนั้นออก
ส่งให้แม่เร็ว
พี่เบิ้ล
พี่เบิ้ล
อ่ะพี่เบิ้ลออก อ่ะอินเตอร์จับฉลาก
เลือกมาหนึ่งอัน
อ่ะแล้วน้องหงก็อ่านให้น้อง
ฮะ
อ่ะ
อ่านให้น้อง
เดี๋ยวนะ
อ่านใส่ไมค์ด้วยค่ะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊อ่านให้เดี๋ยวเจ๊อ่าน
อ่าอ่าอ่านใส่ไมค์สิคะ
เดินหน้าแบบแป้งเรา
โอริโอหนึ่งห่อ
อ่าเอ อ่าแล้วมอบรางวัล
ขอบคุณค่ะ
เอ
เซเซเซ
เอ อ่ะพี่โอม
อ่ะพี่โอม
เอออ่ะพี่โอมจับอ่ะพี่โอมแกะ
โอเคเดี๋ยว
โอ้ย
พิธีกรเนี่ย
วางไว้
อันนี้เขาไปซื้อตอนไหนเนี่ย
กระบะ
ที่บ้านนะ
ที่บ้านที่บ้านมีอะไรเอามา
เอามา
โอเคค่ะจับเลยค่ะ
มานี่มาหาแม่มา
วางวางค่ะหนู หนูวางสิลูก
เกเปิดเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมีตัวขโมยนะ
อดแดง
วาง
อดแดก
วางพี่เอิร์ธอดแดก
ทำไมดวงดี
จะจับน้องหอม
ไอ้ จับให้แทนนะเอ๊
อ่ะให้
จับให้แม่เอ โอเคแม่เอแม่เอได้อันนี้เดี๋ยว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 เจ๊เปิดเองเจ๊
ให้น้องเปิดให้น้องเปิด
อ่ะน้องเปิดเองน้องแกะเป็น
เออแล้วเจ๊
ให้น้องแกะ ให้น้องค่อยๆแกะ ไออินเตอร์อ่าน อ่านว่า
เจลแอลกอฮอล์หนึ่งหลอด
เออ
อย่าอย่าลูกคนอื่นด้วยให้คนอื่นด้วย
อ่าโอ้ น้องหงอ่ะ
จะโลนเนี่ย
อ่ามอบเจลอ่า อ่ะแม่พี่บิวจ้าคุณแม่
เริ่มตั้งแต่ปีใหม่แล้วเนี่ย
เดี๋ยวหนูเปิดเอง เดี๋ยวเดี๋ยว เปิดเอง
เออ
ทำมาเพื่ออะไรเนี่ยอดแดกเนี่ย
ก็มันมีคนได้กับคนไม่ได้ แม่ก็ไม่ได้คุณแม่ก็อด
ไปเอง
โอ๊ย
โอริโอหนึ่งห่ออีกแล้วอ่ะ
เออก็ให้น้องไป น้องได้โอริโอ
พอแล้ว พอแล้วลูกนี่ของหนู
อ่ะอินเตอร์จับ
เดี๋ยว เดี๋ยวให้คนอื่นจับมั่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ
เตอ
อินเตอร์ได้โอริโอ
ลงมาแล้วลูกสองอันแล้วไป
โอริโอหนึ่ง
ไม่ยอมอ่ะไม่ยอม
ป้าได้โอริโอหนึ่งห่อมาป้าได้โอริโอหนึ่งห่ออ่ะอินเตอร์จับ
จับให้ป๊าป๊าเลย
ที่เหลือจะเป็นของเปือ
อ่า
นี่ของป้าบิวนี่ของป้าบิว
อ่าดูซิของใคร
ดาดา
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรเอ่ย
มันจะได้นะ
ได้อะไร
สเปรย์นางเงือกหนึ่งอัน
อ่า ได้สเปรย์นางเงือกหนึ่งอันโอ้ย มีพี่เบิ้ลดวงไม่ดีอยู่คนเดียว
อะไรเนี่ย
นะคะ
เอ้
เออ
อันนี้ใครอันนี้ใครอันนี้ใคร
อันนี้ใคร
อันนี้ใครเดี๋ยว
ไอ้ย่าเนี่ย
อ่าให้ย่าอ่าให้ย่าดูที่เปิดสิคะ
อะไร
ได้อะไรคะ
บ้านของที่ดิน
นะคะไว้ข้างหน้า
อ่า คุณย่าไม่ได้เอาไว้ข้างหน้านะคะ
ได้เลยนะ
ไว้ข้างหน้านะคะ
ย่า อันนี้ของปู่ อันนี้ของปู่เหรอ
อ่ะของปู่อ่ะเปิดของปู่สิคะ
อ่ะ อ่ะให้เจ๊หงอ่าน
คุณปู่ได้อะไร
ให้เจ๊หงอ่าน เอาไปให้เจ๊หงอ่าน
ลูกอมหนึ่งเม็ด
อ่าลูกอมหนึ่งเม็ดเอาไปให้ปู่ ลูกอมได้หนึ่งเม็ด
จับให้ใหม่จับให้เบิ้ลใหม่อ่ะ
ปูปูอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะให้แอปเบิ้ลอีกอันหนึ่งเดี๋ยว
รางวัลใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้แอปเบิ้ลเดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อนรอก่อนอ่ะเจ๊
เอออ่ะ
เดี๋ยว
หงมาอีกอันหนึ่ง
ใครที่ยังไม่ได้จับอ่ะโอ้ไม่มี
นี่ใคร
กลับหมดทุกคนแล้ว
จับหมดทุกคนแล้ว
อ่ะอันนี้พี่เตยจับให้เบิ้ลใหม่อ่ะให้เบิ้ลใหม่
อ่าอาเบิลอันสุดท้ายของอาเบิล
ให้โอกาสแก้ตัว
นู้นไงปู่โน่นปู่อยู่โน่นน้องหง
ลูกอมหนึ่งเม็ด
เม็ดเดียวอีกอะ
เออ
ได้เลย
อ่ะหนูไปเต้นกับน้องอ่ะอันนี้น่ารักอ่ะ
อ่ะเด้งเด้งเด้ง เด้งเด้ง
แม่จะบอกเด้งเด้งเด้ง
เด้งเลยเด้ง เด้งเออ เออ